ข้างบน
ไม่เห็นกูไม่เห็น เออ
สเปรย์ข้างบน
เออก็ไม่เห็นอยู่ดีอ่ะแต่มุมเราอยู่ได้ เราวงประกบเดี๋ยวเราขึ้นงัดข้างบนกันเราวงประกบ ไม่เห็นนะโอ้ย
ใกล้ใกล้ใกล้ๆเลยเนี่ยโอ้โห
<laughs> ยังไม่เห็นไม่เห็นอยู่ดีสัตว์
เอ็ม
กระสุนทองใช้ให้คุ้มนะกูเหลือบนคือบอกเดียวนะโอเคโอเคเห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับสโมกใครอ่ะ เฮ้ยนั่นน่ะฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งสโมกอ่ะ
อืมฝั่งเราเลย ฟรีไฟไปฟรีไฟไป
โอ้ยสัตว์โดนเม็ดเดียวไอ้เหี้ยทั้งแม็กเหี้ย
อุ้ยเชี่ยโดน มีตัวมีมีมีตัวมีตัวมีตัว
พอเหอะกูยิงไปก็ไม่โดนพอแล้วสัตว์ มีสองตัวนะสโมกอ่ะ
อุ้ยอุ้ยโดนโดน
โดนแล้วน่ะรถ
รถมา
มันมีมีมีรถชาร์จมีรถชาร์จเรามีรถชาร์จเรามีรถชาร์จเรา
รถมาใกล้เลย
buggy buggy ชาร์จเรา buggy buggy เห็นไหม สเปรย์ให้ยับเลย
ตายตายตายเลยตายเลย
สวย
เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังอยู่
รอรอรอมันต้องเข้าวงมาหาเรามันต้องเข้าวงมาหาเรา
มันสองตัวมันเดินมาวิ่งมาแล้วสองตัว
เห็นแล้วมันวิ่ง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 แล้ว
สามตัวสามตัว น็อกหนึ่ง
ขวาขวาอีกตัวนึง โดนโดน
โอเคตายหมด เหลือตัวไหนอีกวะ ตรงไหนวะไม่เห็นนี่เฮีย กระสุนเขียวหมดฮัลโหลเหลือสี่สิบสามสิบ ใครมีแบ่งกูขอโยนมาหน่อย
แบ่งได้พี่แบ่งได้แบ่งได้
กูขอขอขอเลย
เท่าไหร่
ห้าสิบ
สิบล้าน
มาเหอะมาเหอะเท่าไหร่ก็ได้พี่ขอขอเลยโอเคขอบคุณครับ
ไม่พอมี
วงสวยมากเราอยู่ต่อเราอยู่ต่อ
ขวาขวา ตัวตัวกลางทุ่งตัวกลางทุ่งตัวกลางทุ่ง
โอเคโอเคไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็น
ใครมียาน้ำไหม
อ่ามีมี เหลือกระปุกหนึ่ง
ขอยาน้ำไหมพี่
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วมามามาเอาจริงแล้ว
ขอขอขอ
สุดท้ายแล้ว บันไดบันไดหมดหมดนะหมดแล้วนะบอแบไอ้เหี้ย เฮ้ยกูมีนี่ให้มึงหนึ่งอันว่ะ ข้อหาที่มึงแบ่งกระสุนเขียวให้เอาไปกูมีสี่อันเม็ดคิดเนี่ย
อะไรพี่ ครับ สวยพี่
ไม่เห็นนะตรงเนินกูไม่เห็นนะบอกไว้ก่อนไม่เห็น จริงๆให้ให้ให้กระสุนทองผมมาขอบคุณมากยี่สิบนัดเนี่ย สัตว์ เอส แอล อาร์ ค่อยมีค่าหน่อยกระสุนทองกูให้โจ้หมดเลยสัตว์เมื่อกี้ใช้อยู่ปืนเดียวไอ้สัตว์ ไม่เห็นนะไม่เห็นนะเห็นแล้วยิงเลยมองเราสวยมากมองที่เราอะ
ตรงไหนวะ
ไม่เห็นไม่เห็นพยายามมองอยู่เนินที่เขา
อ่า
mark อะเฮ้ยไหนวะ
กลางทุ่งกลางทุ่งเข้าชนเข้าชนบ้านหน้าน่าจะเข้าชนบ้านหน้าน่าจะเข้าชนบ้าน
บ้านหน้าใช่ไหมกูอ้อมไปข้างหลัง
น่าจะน่าจะนะน่าจะนะเพราะมันปาระเบิดวิ่งมาเรื่อยๆเห็นปะทางสโมกอะมันพยายามจะเข้าชนเราอะ
โอเคโอเคโอเคกูเห็น smoke กูเห็น smoke กู
เดี๋ยวนะเรามีสี่มันเหลือสามมันเหลือสามมันเหลือสาม
เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลมึงมึงมือถือมึงอยู่หลังกูเลย มึงมีหน้าที่ support กูอะเดี๋ยวกูเลยกูกูยิงให้
support ไม่เป็น
กูเห็นแล้วสองตัวกินที่สุดกินที่สุด
มึงตำแหน่ง ไม่ได้ตำแหน่ง เอ ที เค
กินที่สุดกินที่สุด
ให้กูมา support ชีวิตรันทดมาก
งั้นมึงบุกไปเดี๋ยวกู support ให้
เอ้ยตั้งอย่างนี้สิวะ ถึงขนาดไหน เวียนละ
ลงลงลงดีกว่า
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ผมไม่ไกลผมไม่ไกลมัน
น็อกหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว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 ตรงเพื่อนโดนนี่คือใครปาสโมกเนี่ย
กูกูปากูปา ชุบกูก่อนดิ
ผมผมชุบเฮ้ยผมชุบชุบใครเลยมั้ย
มาแล้วพี่
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ชุบบนสีต่อ โอเค เดี๋ยวดูดูซ้ายให้ ลองมันอ้อมซ้ายนะ เจ็บหนักเจ็บหนักซ้ายมือซ้ายมือเจ็บหนักสวย
คานมาคานมากูชุบเอง เอาชุบแล้วโอเค
ตัวเดียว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 
จบ
สวยสวยที่สวย
แม่ง แม่งหมาได้ที่หนึ่งสักตายสัตว์
โคตรเหนื่อย
ได้อยู่ในวงเฟิร์ส